กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะมารับดูแนวทาง หวยฮานอยงวดประจำวันที่ 21/664 เนาะ เรามาอ่านคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทาง เพื่อให้ท่านเลือกสรรตัวเลขให้น้อยลง ตัวเลขเกิดจากการคำนวณและสถิติหวยที่ออกในแต่ละงวด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำเนาะ ก่อนที่เราจะมาดูงวดของวันที่ 21/664 เรามาสรุปของงวดวันที่ 10 กันวันที่ 20 กันก่อนนะจ๊ะ จ้า เราก็มาสรุปงวดของวันที่ 20/664 เนาะ แนวทางฮานอย3นอยมัดรวมไปกับบนล่างเนาะ เมื่อวาน ใหญ่ก็ให้ 58 เด่น 58 สายสุขภาพวิ่งลูดก็ 5862 เนาะ ยายโจะให้ 58 59 78 83 15 56 52 81 85 35 เนาะ มาดูเลขที่ออก สายชุดเด่นฟันชุดเด่นยายให้อยู่ 4 ตัว 5 9 8 7 6 2 5 8 เนาะ แล้วก็เลขตามเมื่อวานเข้าเต็มๆนะจ๊ะ 75 แล้วก็ 58 ก็เข้านะจ๊ะ รอบพิเศษออก 16จ้ะ บนออก 16 ล่างออก 63 ไม่เข้าเนาะ ปกติออก 99 แล้วก็ 75 เข้ามาเต็มๆเลขตามของยายเนาะ VIP 11 ไม่เข้าเนาะ แล้วก็ 58 มาเต็มๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า58 มาเต็มๆเลย ใครที่ได้ก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะคะ เพราะว่าตัวเลขนี้ มีทั้งเข้าแล้วก็ออกเนาะ เราก็มา ดูแนวทางของวันที่ 21 กันต่อเลยจ้า แนวทางฮานอย แนวทางฮานอย3นอย มัดรวมไปกับล่างบนบนล่างนะจ๊ะ เด่นยายให้ 4 6 เนาะ แล้วก็ สายสุขภาพวิ่งลูดยายให้ไป 4 6 5 9 เจาะพรุ่งวันนี้นะ วันนี้ยายเจาะให้ 4 2 4 8 4 6 4 7 6 5 6 9 6 7 6 4 แล้วก็7062เนาะ ยายเน้นให้แค่42 96 70 92เนาะ ส่วนเลขตามก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ17แล้วก็71เนาะ ทวนอีกรอบนะจ๊ะ แนวทางฮานอย3นอยมัดรวมไปกับล่างบนบนล่างนะจ๊ะ งวดประจำวันที่ 21/664 เนาะ เด่นยายให้46แล้วก็สายสุขภาพวิ่งรูด4659เจาะยายเจาะให้42 48 46 47 65 69 67 64 70 62ยายเน้นให้แค่4ตัวนะจ๊ะของวันนี้42 96 70 92อย่าลืมไปกลับนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมว่าเลข9กับเลข6เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะส่วนเลขตามก็17 71ส่วนเลขจุดพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆยายจะหาเวลามาจุดให้เลยไปถึง ลุ้นไปถึงหวย ลาวพัฒนากันเลยเนาะ ก่อนจะจบคลิปนะจ๊ะ ก็ฝากให้พี่น้อง ในอ้อมกอดอ้อมใจของพี่น้องถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดเลิฟ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ท้ายสุดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ